มันเข้าไปแต่มันออกมาได้ มันออก ไปเอาออกไปเอาออก แล้วเข้าไปได้ยังไง เข้าไปได้ยังไง โอ้โอ้หาพ่อโอ้ขวัญมาลูกขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาขวัญมาตกใจเหรอ มันไม่เป็นไรเลยหนูแค่อ้วนลูก หนูแค่อ้วน แล้วเข้าไปได้ยังไง เข้าไปได้ยังไง ออกมาได้ เสียนย่ายเขาเบิงอยู่ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วเข้าไปได้ยังไง แล้วมาเล่าโวยวายทำไม ถามมึง กูเสียนย่ายแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แม่ <laughs> ยาย ยายเร็วๆเจ้าเจ้าเจ้าเร็วๆเจ้าเร็วเจ้าเร็ว ดูนู่นร้องแล้วนู่นร้องแล้วนู่น เข้าไป เข้าไปแต่มันออกมาได้ มันออก ไปเอาออกไปเอาออก แล้วไปหมุนเข้าไปทำไม ฮะ
จ้าจ้าจ้า ก็ได้เนาะ
แล้วเข้าไป
มันลืมข้าวว่ามัน
ห้องตายเนาะ ออกมา โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาก่อนขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ยยายตกใจหมด
โอ้ยมันเข้าไปได้นี่
เข้าไปใต้โซฟาเนาะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะทุกคนก่อน
เข้าไปใต้โซฟาหลอกมาได้เนาะใครตกใจหลายยายเมื่อกี้ ออกมาได้ เดี๋ยว
มันบ่รู้ตัวว่าจะของไงเนาะ ให้ยายดูดิตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันตัวใหญ่มาก
บ่รู้จักเจ้าของไงลูก
มันอ้วน คือมันน่าจะเข้าทางพุ่นอ่ะแล้วก็วนออกทางนี้ปะนี่ออกมาได้ปะนี่
มันบ่รู้ตัวว่าเจ้าของไงเนาะ
ออกมาได้ ตกใจสีมาหาปะเขาเจ้าเอาไปดูไปดูสิไปแส
โง่อีหลีมึงนี่โง่อีหลีวะ
โง่
ว่า
โอ้โอ้หาพ่อโอ้ขวัญมาลูกขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาขวัญมาตกใจเหรอญาติด้วยดิเพิ่นเมื่อกี้นี่ออกมาได้ห้องไอ้ซอย
โวยวายว่า
โวยวายเนาะออกมาได้ห้องมันนี่ปันถึกเชือดโอ้ยโอ้รู้แล้วรัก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 
เอาอุ้มเอา
โอ้มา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 รัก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 
มันบ่ยอม
โอ้ รู้แล้วลูกรู้แล้ว
มันบ่ยอม
มันตกใจออกไม่ได้ห้องตายมันโอ้โอ้มามามา
บ่เห็นคลิปเดียวหนึ่งอิหยังคือใหญ่แท้
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โว้ยว่ายเนาะ
บึกเอ้
โว้ยไว้ โว้ยไว้
ออกมาได้นะออกมาได้แล้วก็โวยวายไปหาพี่ข้าวเจ้าไปหาพี่ข้าวเจ้าหาพี่ข้าวเจ้าไปหาพี่ข้าวเจ้ากันเหรอ
โซฟา ออกไม่ได้บัดนี้มือเอาตาขาหนาออกมาหอยไปไว้
ออกมาได้ไปเนี่ย ไปหาแบงค์ไปหาแบงค์ไปหาแบงค์ไปอ้อนแบงค์ไปอ้อนแบงค์ไปอ้อนแบงค์ จิตใจมาอยู่กับเรือกับตัวแล้วโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรเลยหนูแค่อ้วนลูก หนูแค่อ้วน ที่มันเกิดปัญหาเพราะว่าหนูอ้วนแล้วหนูไปมุดโซฟาไง กูอยากหัว กินเลยกินเลย หนูแค่อ้วนเฉยๆคืออ้วนแล้วก็ไปมุดใต้โซฟาเข้าทางนึงออกทางนึงไงมันเลยติดพุงเราไงมันไม่ได้ติดอะไรเลยมันติดพุงนี่มันติดพุงแค่นั้นเลยลูกมันติดพุงหนูแค่นั้นเลย ปกติบ่อ่อนกูเนาะ ปกติบ่อ่อนกูเนาะลงรถ
เอ้ยลิ้นหอย
มันหยาดเนาะตกใจ ไปอ้อนแบงค์ไปอ้อนแบงค์แบงค์มันกินข้าวอยู่แบงค์นู่นแบงค์มันกินข้าวอยู่ไปขอของกินไป มันตกใจเศร้าแล้ว โอ้ให้บาสให้บาสโอให้บาสโอมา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 ให้บาสโอบ่หอมจังเด้มาของตะอาบน้ำมามานี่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 
อุ้ยมันคือหอมเลยวะ
มานี่มานี่ โอโอเอลูกโอเอโอ้ยตกใจเบิร์ดเมื่อกี้นี่นึกว่าติดอย่างที่แท้ติดพุ่ง <laughs> ตาก็หา ตาก็หาตั้งนาน
อิหยัง
อะไรติดดัง
มันกินน้ำแดงแล้วมันสิดจังได๋วะมันถึก
กินน้ำแดงมาใช่ไหมแอบกินมาใช่ไหมเออไป
นี่ดีดีหัวถังแดง
bye bye ก่อน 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 bye bye จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บ ตื่นก่อน ตื่นมาคุยกับพี่ๆเขาก่อน อย่าบอกด้วยว่ารับ หนึ่งสองโอ้ยรับแล้ว <laughs> ตื่นกันลูก บอกพี่ๆเขาหน่อยว่าหลังจากดูคลิปจบแล้วนะฮะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ข้าวสากน้อยแล้วก็พี่ข้าวเต้า ข้าวสวยและข้าวเจ้าตรงนู้นด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของเด็กๆ อยากนอนสินอนแล้วไปนอนกันเถอะลูก โอ้ยขอโทษว่าขอโทษ